ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีนะครับ เรื่องที่จะ ขอนะครับช่วยเตือนนะครับบรรดาเพื่อนๆสมาชิกไว้นะครับ เกี่ยวกับ การสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ เหรียญกระสาบธนบัตรนะครับ หรือของสะสมอะไรสักอย่างบางอย่างนะครับ ที่เป็น สิ่งของที่แบบว่า นะครับมี การผลิตมีที่ไปที่มาจริงนะครับ อันนี้ก็ที่ท่านได้เห็นนี่ก็คือนะครับ เป็นธนบัตรเก่านะครับ ที่เป็นเครื่องเตือนความจำผมนะครับแต่ละใบแต่ละฉบับเนี่ย เป็นธนบัตรที่ มีลักษณะนะครับผิดรูปผิดแบบนะครับ ที่ แต่ก่อนนี่มีการประกาศรับซื้อนะครับ อ่า ที่เช่นนะครับ อันนี้ก็ธนบัตรฉบับละหนึ่งบาทนะครับ นะครับ หมายเลขนะครับ ให้ท่านสังเกตดูหมายเลขนะครับหมายเลขตัวหน้านะครับ สี่เจ็ดศูนย์นะครับ หมวดตัว ที สี่เจ็ดศูนย์ แปดหนึ่งสาม สี่เจ็ดหกนะครับ ให้ท่านมาดูที่นี่ครับ หมวดตัวหลังนะครับ เป็นทอทหารนะครับ แปดหนึ่งสาม สามหนึ่งแปดนะครับ ให้ท่านดูนะครับอันนี้เสียหนึ่งสามสี่เจ็ดหก อันนี้นี่สำหรับ ธนบัตรฉบับนี้เนี่ย ไอ้กรอบไปเลยครับ ฉบับนี้นี่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยผม ลงไปกรุงเทพเลยนะครับ ความหวังอย่างเดียวกลับมานี่ได้เงิน ห้าพัน ขึ้นมา ซื้อทองใส่ นะครับโชว์ เพื่อนโชว์สาวเลยนะครับ ประกาศซื้อฉบับนี้ ห้าพัน บาทสมัยก่อนนี่ ทองคำยังบาทละ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย นะครับ สองทองคำเนี่ยหนึ่งบาทยังบาทละ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย สามพัน นะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับผมเรียนหนังสืออยู่ ชั้นปวทพอดีตอนนั้นนะครับ นี่ อันนี้นะฮะ โอ้ยสำเนาของธนบัตรนะครับ ไอ้ฉบับนี้ก็ สามพัน นะครับเนี่ย ราคานี้ หายากนะครับ เป็นเครื่องเตือนใจนี่อันนี้ก็ ในรัชกาลปัจจุบันนี่อันนี้ก็มี ยันแดงๆอยู่ในลายน้ำ ลายน้ำมีเป็นพระพักตร์ทรงยิ้มนะ ด้านหลังอาจจะเป็นรูป อะไรพระเจ้าตากสินนะครับ พระเจ้าตากไม่ถือดาบก็มีนะครับโอ้เยอะแยะครับ นี่นะครับ เก็บไว้เตือนความจำนะครับในสมัยเป็น วัยรุ่นนะครับที่สะสมใหม่ๆนะครับ แต่ก่อนก็สะสมนะครับเรียนหนังสือ ตังพวกนี้ได้ไปโรงเรียนทั้งนั้นนะครับ ถ้าเจอนี่ปุ๊บเก็บไว้อันนี้ส่วนน้อยนะครับไอ้พวกที่ส่วนมากนี่ อันไหนแต่ก่อนพอหลังจาก โดนหลอกโดนต้มแล้วก็ อันไหนพอใช้ได้ก็ใช้ไปอันไหนเพื่อนมีคนขอก็ขอไปนะครับ แต่สองอันนี้นะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกใส่กรอบไว้ไม่มีวันลืมเลยนะครับ สำเนาของธนบัตรกับ สามตัวท้ายเนี่ย เลขไม่ตรงกันนะครับ อันนี้เก็บไว้เลยเพราะว่าลงไปขายที่กรุงเทพเลย แต่ก่อนมีหนังสือพิมพ์สมัครงานนะครับมันจะมี คอลัมน์เล็กๆไม่มีเน็ตเหมือนทุกวันนี้นะครับ แล้วก็จะมีคอลัมน์ร้านแถวๆอยู่แถวๆสนามหลวง ประกาศรับซื้อธนบัตรแบบนี้แบบนี้นะครับ ในราคาสูงจำนวนเท่านั้นอันนี้ลงมานะครับแต่ก่อนซื้อหนังสือพวกนี้มาอ่านนะครับ ไม่มีอินเทอร์เน็ตเหมือนทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ไปเจอทีเด็ดเลยนะครับสองอย่างนี้ สำเนาธนบัตรนะครับ กับเลขท้ายไม่ตรงนะครับไอ้เลขสามตัวเลขอาราบิกกับเลขไทยไม่ตรงกันเนี่ย ประกาศรับซื้อ ห้าพัน บาทนะครับต่อหนึ่งฉบับ สำเนาธนบัตรเนี่ยซื้อฉบับละ สามพัน นะครับ เดินทางนะครับตีตั๋วลงกรุงเทพเลยครับพอไปเจอนะครับ ใบแรกนี่ซื้อมาเลยนะครับฉบับ สองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาทนะครับ ถ้าเลขไม่ตรงกันนี่ สำเนาธนบัตรนี่ซื้อหนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ก่อนได้ตังค์ไปเรียนหนังสือนี่ยังได้ไปวันละ สามสิบบาทนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็ได้ตังค์เป็นอาทิตย์อีกร้อยห้าสิบบาทนะแต่ว่าโอ้โหซื้อธนบัตรอย่างนี้ใบละสามร้อยเพื่อหวังเงินแปดพันนะ ท้ายก็ <laughs> ไม่อยากจะพูดนะครับมันเป็นเรื่องที่สมัยวัยรุ่นนะครับก็เลยเก็บไว้ให้ เตือนใจครับทุกวันนี้ผมมาเจอนะครับ ผมมาเจอที่เขาประกาศรับซื้อ ธนบัตรไม่ใช่คำว่าสำเนาทีนี้เป็นตัวอย่างผมหัวเราะก้ากเลย ถ้าคนเคยเจอนี่จะรู้เลย ผมเจอเนี่ยมีคำว่า ไม่ใช่แบบว่ามีแค่ราคาเดียวนะครับคำว่าสำเนาเนี่ย ทุกชนิดราคาเลยนะครับแบบนี้ก็มีนะครับนี่ แบบนี้ก็มีมีคำว่าสำเนามีคำว่า ทำแทน มีคำว่า ทำแทนมีคำว่าตัว อะไรบ้างนะ มีคำว่าที่ระลึก เยอะแยะไปก่อน ครับ ทุกวันนี้มาเจอนะครับที่ประกาศรับซื้อนะครับมีคำว่าตัวอย่างเนี่ยผมหัวเราะกากเลยครับ โอ้โหกรรมวิธีการหลอกของแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ ทุกวันนี้นี่กินยากนะครับหลอกจะมาหลอกอย่างคนอย่างผมนี่ยากนะครับ ไม่มีทางนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น ข้อคิดนะครับให้เตือนเตือนนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ก่อนนี่เป็นวัยรุ่นนี่มัน มันยังไม่แบบว่า หนึ่งนะครับ ไม่ได้งมงายไม่ได้เนี่ยไม่ได้ความใฝ่ฝันว่าจะเก็บเพราะอะไรนะครับเพราะอยากได้เงินไปเที่ยวแค่นั้นนะครับ ก็คือ ที่สะสมก็เพื่อต้องการอยากได้เงินไปเที่ยวนะครับ อันนี้ส่วนน้อยนะครับเป็นพวก พระเครื่องเป็นพวกอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ครับ แต่ทุกวันนี้นี่เห็นไหมครับซื้อมาเนี่ยผมซื้อมานี่มีอย่างเงี้ยทุกวันนี้นะครับ นี่เลขสวยอย่างเงี้ย ราคาเป็นพันเป็นหมื่นผมก็ซื้อนะครับเนี่ย เห็นไหมครับซื้อมาต้องซื้ออย่างนี้เห็นไหมครับ เลขสวยนะครับ ที่ระลึกครบเจ็ดรอบอย่างเงี้ย เจ็ดรอบเนี่ย เลข ธนบัตรตองเจ็ดนะครับ ลงท้ายด้วยเลขเจ็ดนะครับในวาระครบเจ็ดรอบอีกนะฮะนี่ ฉบับนี้นี่ ซื้อมาเป็นพันนะครับ สวยมากเลยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ครองราชย์ครบเจ็ดสิบปีอย่างเงี้ยนะครับเป็นลายน้ำสวยงามนะครับนี่ธนบัตรอย่างนี้นะครับ เป็นสะท้อนแสงนะครับนี่หายากธนบัตรสะท้อนแสงนะครับไม่มีผลิตอีกแล้วนะครับ นู่นเห็นไหมครับ อย่างนี้ทุกวันนี้ ต้องอย่างนี้นะครับ อันที่ผิดรูปผิดแบบเนี่ยไม่มีทางนะครับ เออนะครับ ทุกวันนี้สิทธิรูปผิดแบบเนี่ยไม่เล่นละ นี่อย่างนี้ทุกวันนี้ต้องอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ เป็นข้อเตือนใจนะครับทำอะไรก็ ต้องใช้วิจารณญาณนะครับอย่า อย่าโลภนะครับความโลภนะ มันจะบังบดบังปัญญาของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ